สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงน้ำชาจ่าหวินอำเภอสะบ้าย้อยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณสาวนิชศรีนุ่น ประธานวิสาหกิจชุมชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูขอเรียกสั้นๆว่าพี่นิดนะคะ
ได้เลยค่ะ
หนูขออนุญาตถามพี่นิดว่าความเป็นมาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้มีความเป็นมาอย่างไรคะ
ได้ค่ะค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านโหนดบ้านเปียนค่ะ เดิมทีนะคะนั่นนี่แหละค่ะหรือว่าพี่นิดนะคะพี่ที่กลับมาทำการตลาดของโรบัสต้าสบายย้อยอะค่ะ เดิมๆนั่นก็คือทำอยู่ในเรื่องของการตลาดแล้วก็ประชาสัมพันธ์ของวิสาหกิจชุมชนแปรรูปกาแฟอำเภอสะบ้าย้อย ซึ่งกลุ่มกาแฟกลุ่มนี้ค่ะ จะเป็นของคนในอำเภอสะบ้าย้อยทั้งหมดเลยอะค่ะ แล้วก็ตอนหลังอะค่ะ การที่เราจะมีเฉพาะกลุ่มกาแฟอะทำยังไงคนก็ยังไม่ค่อยรู้จักเรา เพราะว่าที่นี่อะค่ะ ตอนแรกเราก็ขายในเรื่องของ story ในเรื่องของต้นกำเนิดของที่นี่ก็คือ <coughs> กาแฟค่ะ จะปลูกที่นี่เป็นที่แรกก็คือโรบัสต้าเป็นที่แรกของประเทศไทยอยู่ที่นี่ ตอนหลังนะคะ เราก็คือทำการท่องเที่ยวขึ้นมาทำการท่องเที่ยวให้กับคนที่เข้ามาเยือนในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ พื้นที่ของเราก็เลยทำเกิดกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนเชิงเกษตรขึ้นมา การที่คนเข้ามาในพื้นที่เราก็จะใช้พื้นที่ตั้งแต่เรื่องของต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำค่ะลูก การที่เราทำเรื่องของท่องเที่ยวเราทำยังไงให้คนเข้ามาในพื้นที่ได้ เราก็จะต้องมีอีกหลาย ๆ ตัวที่เข้ามาเสริมอะค่ะ
แล้วนอกจากการนำเมล็ดกาแฟมาคั่วแล้วเนี่ยยังมีการนำใบกาแฟมาทำเป็นผ้ามัดย้อมนะคะหนูอยากถามว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยมีจุดเริ่มต้นยังไงคะ
บางคนเขาก็ไม่ได้ทานกาแฟนะคะลูก
ค่ะ
เราก็จะต้องทำยังไงเราให้เงินคนข้างนอกที่เข้ามาในบ้านเราแล้วอะนะทำไงก็ได้เราต้องเอาเงินเขาให้ได้อะก็เลยเกิดการจัดตั้งกลุ่ม ท่องเที่ยวขึ้นมา หลังจากกลุ่มท่องเที่ยวเราก็แบ่งกลุ่มขึ้นมา ก็คือทำในเรื่องของการทำผ้ามัดย้อมจากใบกาแฟ ตอนนั้นนะคะจะมีอาจารย์จากมหาลัยหาดใหญ่อะค่ะเข้ามาเพื่อจะทำงานวิจัยในเรื่องของใบกาแฟ เราก็เลยได้โอกาสในตอนนั้นเขาก็ นำพี่ที่เป็นวิทยากรมาจากชุมพรค่ะนำมาสอนพวกพี่ๆเขาในกลุ่ม ถ้าถามจริงๆวันนั้นนะคะ ทุกคนในกลุ่มอะค่ะ ได้รับการสอนแค่1 ชั่วโมง แต่1 ชั่วโมงในวันนั้นนะคะสามารถต่อยอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ กลุ่มผ้ามัดย้อมของเราเกิดขึ้นมาประมาณ2 ปีกว่าๆค่ะ แต่ทำให้มีกระแสได้ดีมาก เพราะเราใช้ในเรื่องของ BCG ก็คือการที่ทำทุกอย่างอะค่ะ ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด
ค่ะ
ต้นกาแฟหนึ่งต้นของที่นี่จะมีประโยชน์ที่สุดก็คือ เราใช้ตั้งแต่เมล็ดดอกกาแฟแล้วก็ทำชาดอกกาแฟค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นใบกาแฟนำมาต้ม นำใบกาแฟมาต้มแล้วก็ทำเป็นสีผ้ามัดย้อมอะค่ะ
โอเคค่ะท่านผู้ชมในเมื่อเรารู้ความเป็นมาแล้วนะคะเราก็ ขอให้พี่นิดช่วย
เดี๋ยว
พาไปชมสวน
ได้ค่ะวันนี้เราจะได้ชมสวนเราจะได้ไปดูตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำของที่นี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อยอดในเรื่องของ
ได้ ค่ะ โอเคค่ะ
การทำผ้ามัดย้อมกันนะคะ
รบกวนพี่นิดด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่นิดตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ค่ะตอนนี้เราเข้ามาในสวนลุงมนนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของต้นน้ำนะคะเข้ามาที่นี่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้รู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเราจะรู้ในเรื่องของการปลูกกาแฟทำยังไงอะไรประเดี๋ยวว่าน้องอ่ะสามารถจะถามพี่กดได้เลยนะคะค่ะอันนี้คือพี่กดนะคะน้อง
พี่กบสวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่กดจะเป็นเจ้าของสวนที่นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริวรรณเรืองแก้วนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่กดค่ะ ก็จะเป็นสมาชิกในกลุ่มผ้ามัดย้อมโรบัสต้าสบายย้อย แล้วก็สมาชิกกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านโหนดบ้านเปียนด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูขอรบกวนให้พี่กดช่วยนำทางไว้ด้วยนะคะเป็นไกด์ให้เรานะคะค่ะ
ค่ะยินดีเลยค่ะ ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไปกันค่ะท่านผู้ชม พี่กดคะแล้วพี่กดเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ได้ยังไงเหรอคะ
ค่ะ ตอนแรกนะคะพี่ตอนแรกพี่ทำงานแล้วก็พี่กลับมาอยู่บ้านแล้วก็พี่ก็ปลูกผัก
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนจะปลูกผักพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ประมาณพื้นที่4 ไร่อะค่ะ เป็นสวนยางพาราค่ะ แต่ในช่วงที่ยางพาราตกต่ำอะค่ะ
ค่ะ
พ่อพี่แม่พี่ก็เลยตัดสินใจค่ะ ที่จะ
ค่ะ
โค่นยางค่ะ
อืม
ก็เลยลองหันมาปลูกพืชอย่างอื่นแทนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ช่วงแรกๆพื้นที่ตรงนี้จะปลูกผักหมดเลยค่ะ แต่ว่าด้วยแรงงานของเราภายในบ้านก็คือเพราะถ้าปลูกผักคือจะใช้แรงงานเยอะก็เลยเปลี่ยน แล้วเปลี่ยนก็คือปลูกพืชร่วมหลายหลายอย่างค่ะ เพื่อจะได้มีรายได้ทุกวันนะคะ
อืม แล้วที่กำลังเห็นนี่คือกำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ลุงมนกำลังจะลงต้นกล้าต้นกาแฟค่ะ เตรียมปลูกต้นกาแฟค่ะ อันนี้เราเตรียมหลุมเสร็จแล้วก็เราก็เอาต้นกล้าลงได้เลยค่ะ
เลยก็คือมีพืชอื่นผสมมาด้วย
ใช่คือเราพยายามจะได้มีรายได้หลายทางไงคะ
ค่ะ
ถ้าเรารอเฉพาะกาแฟเราก็มีรายได้ทางเดียว
อันนี้ที่หนูเห็นก็มีกล้วยมี
ใช่
โกโก้มีกระท่อมค่ะ
แล้วก็มีพื้นที่ปลูกผักใช่ ค่ะมีทุเรียน
ก็คือเพื่อเพิ่มรายได้
รายได้ใช่ค่ะ
จากกาแฟอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือเราพยายามปลูกผสมผสานค่ะเพื่อจะให้มีรายได้เราหมุนเวียนตลอดเวลา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พวกพี่ทำอะไรกันอยู่คะ
ตัดแต่งกิ่งใบกาแฟค่ะ คือถ้าสวนกาแฟนะคะ ถ้าว่ามีใบกาแฟเยอะๆอะค่ะ ก็จะไม่ออกลูกออกผล เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็คือต้องตัดแต่งกิ่งอะค่ะ พอตัดเสร็จเราก็จะไปตัดแล้วก็ต้ม
ตัด อันนี้คือตัดเพื่อจะนำไป
นำไปต้มเพื่อให้ได้น้ำสกัดสีใบกาแฟค่ะ
ทำ ค่ะ อ๋อค่ะ ท่านผู้ชมคะ เมื่อเราตัดใบกาแฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำใบกาแฟที่ตัดไปต้มเพื่อนำสีของใบกาแฟไปทำเป็นผ้ามัดย้อมค่ะ เราไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ไปตัดใบกาแฟมาแล้วนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ได้นำใบกาแฟไปสับแล้วก็นำไปต้มนะคะ ระหว่างที่ต้มเรากำลังทำอะไรอยู่คะพี่นิด
เรากำลังผูกผ้านะคะ ตอนนี้เราก็ใช้ผ้าขาวค่ะ ทางกลุ่มจะใช้ผ้าขาวค่ะ แล้วก็เอามาเนี่ยค่ะ แล้วแต่ลายของแต่ละคน แต่ละลายจะไม่เหมือนกัน ก็คือสีธรรมชาตินี้ข้อดีของเขาก็คือหนึ่งตัวหนึ่งเดียวในโลก เพราะจะมัดลายเดิมอ่ะเราไม่สามารถมัดได้เหมือนเดิมอีกแล้ว
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นิดแล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ ที่ให้ความรู้พวกหนู วันนี้รู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนนะคะ ก็สามารถ ดูตามช่องทางข้างล่างได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ